สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ กลับมาพบกับ Envine อีกแล้วนะคะ มาช้านะ แต่ก็มานะคะ มาในอีเวนต์อีโวหนูเอื้อยนะคะ เด็กไทยของเรากลายเป็นเด็กฝรั่งไปแล้วนะคะสำหรับหนูเอื้อยนะคะ skill ก็จะเป็น skill ใหม่นั่นเองนะคะอ่านคร่าวๆก็คือว่าจะมีหมอกด้วยนะ แต่ว่าจะตัด recharge ออกไปนั่นเอง อ่านตรงไหนดีนะ อ่านตรงที่อีเวนต์ละกันนะคะ จะอ่านง่ายกว่าหรือเปล่านะ มาดูตรงนี้นะคะ กดที่ max ก่อนนะ ก็คือว่าจะเป็น skill นะคะที่มี850 เปอร์นะคะ เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ เอาเรื่องนะคะ แล้วก็บวก10ด้วย เมื่อตรงนี้ของฉัน50 เปอร์ เพิ่มค่าผ่านทางทั้งหมดคูณ2และย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้อง ของฉันนะคะ แล้วก็เมื่อทอยต่อแล้ว ผ่านฝ่ายตรงข้าม 70 เปอร์นะคะ ก็จะเสกเขาเป็นหุ่นไล่กานั่นเอง สรุปง่ายๆก็คือว่ามีแปนนะคะ เป็นแปนยานบอลทองอ่ะ นั่นแหละนะ มันเป็นยานบอลทองอ่ะ มันคือ จี้ที่สมัยก่อนฮิตมากเลยนะคะ ต้นปีที่แล้วนี่อย่างฮิตเลยเป็นยานบอลทองเนี่ย นะ แล้วก็มีหุ่นไล่กาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นทั้งไอตัวอะไรนะที่มีหุ่นไล่กาเนี่ย อีโวควีนสกาลิตใช่ป่ะ แล้วก็ มี 85 เปอร์นะคะ เป็นหมอกด้วยนะ เป็นพื้นที่เอฟเฟกต์แล้วก็หมอกนะ เฮ้ย เป็นทันยุ่นรังเลยเหรอเนี่ย แต่ว่าเอา recharge ออกไปนะคะ ส่วน การ์ดข้างเคียงเครื่องเคียงก็จะเป็น อีโวอาชานะคะ แล้วก็หนูเอ้ยแบบ original เนาะ ก็ หนูเอ้ยเป็นหนูเอ้ยแบบ original มีอีโวมาก็อาจจะมีเป็นตำนานมาอีกทีหลังก็ได้นะคะ ทีนี้ ตรงนี้นะ ก็จะหาใช้ S 5 ชิ้นนะคะ แล้วก็ อีโวอาชาก็ใช้ 5 เหมือนกันนะคะหนูเอ้ย original ก็จะใช้แค่ 3 ชิ้นนั่นเอง NY เนี่ยมีงบประมาณอยู่ที่ 11,800 นะคะ ก็ จะสุ่มทั้งหมดทั้งหมดแล้วก็จะเหลือแค่ 5 เพชรเท่านั้นเองนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก็ ไปเริ่มสุ่มกันเลยนะคะ ได้ข่าวว่าจะเป็นเสื้อ A1 ใช่ไหมที่ออกยากนะคะ มาเริ่มกันเลยที่ภาษาไทยนะคะ เฮ้ยอะไรเนี่ย แล้วก็จะเป็น A บวก3นะคะ ที่ออกยาก อ้าว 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 มาแล้วนะคะเพื่อนๆมาแล้วนะสำหรับ A1 ใช่ไหมเมื่อกี้ A1 เหรอ นะ เฮ้ยอะไรเนี่ยนะคะถ้ากางเกง A1 ออก ง่ายก็จะดีนะคะออกยากเดี๋ยวนะตอนนี้นะคะ นี่ไงเสื้อนะคะเสื้อ A1 จะออกยากนะก็จะมีเสื้อ A1 A2 แล้วก็กางเกง A1 A2 นะคะส่วน A บวกก็เป็น A บวก3นั่นเองนะก็เมื่อก่อนจะหา A แค่1ชิ้นนะคะเอ้ยไม่ใช่จะหา A แค่3นะแล้วก็ A บวก3ตอนนี้ เปลี่ยนเป็น A1 เนี่ยนะคะใช้ถึง4ชิ้นนั่นเอง จะมาดูกันว่าจะพอหรือเปล่านะคะ ท่าทางไม่ดีนะส่งไม่ดีแล้ว ส่งไม่ดีแล้วนะ อะไรเอ่ย จะห่วงไปไหนคะเนี่ยวันนี้นะคะมาสุ่มโอ้นะเป็น A บวกซะงั้นนะมันไม่ใช่ A เสื้อนะคะ A เสื้อ เฮ้ยอะไรเนี่ยนะคะเรา A บวก3ก็ไม่ออกนะคะตอนนี้นะวันที่6แล้วนะคะอีเวนต์มาตั้งแต่วันที่4ไงเพื่อนๆเอ็นไปมาส่งตั้งแต่เนี่ยวันนี้ก็วันที่6แล้วนะคะผ่านไป2วันละหา ID สุ่มอยู่นะอยากลองเหมือนกันนะมันหาไม่ได้ไงก็ลังเลลังเลอยู่นะคะตอนนี้นะ เริ่มไม่ออกแล้วล่ะนะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ระหว่างนี้นะคะ NY ก็จะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะ NY รับคนเข้าบ้านนะคะเพื่อนๆวีคหนึ่งเนี่ยนะจะว่างประมาณ 4 ถึง 5 ที่นะคะใครนะที่อยากจะเข้าก็มาจองที่กันไว้ได้นะพอสักวันอาทิตย์1 ทุ่ม 2 ทุ่มเนี่ย NY ก็จะเชิญเข้านะคะใครเก็บไม่ครบก็จะขอเชิญออกนะคะ100กุญแจต่อสัปดาห์นะคะตอนนี้นะคะหมดไปที่ ประมาณ 16,000 นะคะเอ้ยไม่ใช่ 16,000 นะ หมดไป2,600 นะคะ ได้ S มา1ชิ้นเองอ่ะโอ้เพื่อน เราก็จะแลกไปก่อนนะคะแล้วก็ไปดูแพ็คฟรีกันนะคะไปดูแพ็คฟรีกันว่าจะได้อะไรเท่าไหร่ยังไงนะคะ ระหว่างนี้นะคะ NY ก็จะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะก็ใครที่หา ID ก็ไปดูได้นะคะที่เพจของ NY เองนะคะตรงนี้นะ นี่นะเป็นเฟซนี้นะคะช่วงนี้มีเฟซปลอมนะเพื่อนไปดูได้นะก็จะแปะไว้ใต้คลิปทุกครั้งนะทุกรอบไม่ต้อง search นะเพื่อนไม่ต้อง search นะโอเคไหม กดลิงก์ใต้คลิปเอานะก็ไปดูได้นะมีประมาณนี้เลยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะก็ หาดูเอานะเยอะแยะนะคะเยอะแยะจริง อ่ะมาดูกันนะคะว่าเราได้อะไรบ้างนะตรงนี้นะคะ มีเสื้อว่าโอ้โหกางเกงล้วนจะบ้าหรือเปล่าเอาเปิดร้านขายแล้วนะ ระหว่างนี้คือจะเปิดร้านขายกางเกงแล้วนะคะโอ้โห ไม่ไหวนะคะไม่ไหวทีนี้ ก็ หมดไป 2,600 นะคะได้ S มาแค่1ชิ้นเองนะ มาดูตัวใหม่กันนะคะว่าจะได้หรือเปล่านะ ช่วงนี้นะคะ NY มีตัวปลอมด้วยนะเพื่อนๆระวังด้วยนะคะอ่ะมาแล้วนะคะมาแล้วนะคะชิ้นที่3นะคะมารัวนะเราต้องอย่ารีบกดถูกไหม มาอีกได้ปะเฮ้ยรู้สึกว่า A เสื้อ1นะคะจะออกยากนะแล้วก็ตอนนี้ NY ยังไม่ได้ A3 สักชิ้นเลยหรือเปล่านะ นี่ไง A บวก3นะคะไม่ได้นะออกยากอยู่นะเนี่ยแต่ว่ามันน่าจะรวมได้นะเดี๋ยวไปดูกันทีหลังนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย ทำไมไม่โอยบ้างล่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยกางเกงล้วนอีกแล้วนะคะดิฉันจะเปิดร้านขายกางเกงแล้วนะ อ่ะใส่ S ใส่โอ้โหสวยสวยสวยเพื่อนๆมาแบบนี้ก็สวยดีครับ เดี๋ยวนะสวยเลยอะ เอาเรื่องนะคะเนี่ยแบบ สวยมากนะเมื่อกี้สวยมากจริง เอ้ย เอาเสื้อ A1 ล้วนก็ได้นะคะกางเกงล้วนเยอะแล้วนะ ทีนี้มาจะไปแลกกันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ได้ เสื้อ A1 มา 5 ชิ้นละนะคะ ขาดอีก5ชิ้นนั่นเองนะเพราะว่าเราใช้10ชิ้นนะคะ นี่เราก็มารอรับกันนะว่าจะเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้นะคะเราครึ่งทางแล้วนะก็ ยังไม่ได้ A3 อยู่ดีนะคะ ครึ่งทางละหมดไป 4,000 แล้วนะคะ 4,400 นะคะ ก็ถ้า 11,000 ปิดก็โอเคอยู่นะ ภายใต้งบประมาณที่เรามีนั่นแหละ ก็เป็นที่น่าพอใจนะคะถ้ามันปิด เดี๋ยวนี้ปิดเว้นแพงกันมากๆเอ๊ะแต่ว่าของฟรีมันไม่ให้เลยหรือไงเนี่ยฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ย มาหน่อยดี อ้าว A บวก3มาแล้วนะคะชิ้นแรกมาแล้วนะ ไม่มาอีก มาแล้วนะคะ ชิ้นที่3นะคะสำหรับ S นะคะ ตอนนี้เราได้ S 3ชิ้นละ เหลืออีก4ชิ้นนะคะ ในงบประมาณ 6,000 ที่เหลือนะคะ 6,000 จะได้ A1 เสื้อนะคะ โอ้ ตอนนี้นะคะเราได้ A บวก3นะคะ มันเป็นอะไรเนี่ยที่ประดับผมเหรอคะ A บวก3ครบแล้วนะคะ เหลือ A เสื้อ1นะคะ อีก4ชิ้นนั่นเอง ไม่เอาแล้วนะคะ เลขอื่นเยอะไปแล้ว กางเกงล้วนก็ไม่เอานะ กางเกงล้วน อุ้ยยังไม่ทันขาดคำกางเกงล้วนมาแล้วว่า โอ้โห อะไรเนี่ยนะ A1 นะคะ ไม่เอา A บวก1อะ เริ่มเกินแล้วล่ะ เริ่มเกินแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องไปขายของก่อนนะคะ ขายการ์ดไวนะ ต้องใส่มันเต็มนะคะ ขายไปก่อนนะคะ ทีนี้นะ ไปแลก S ชิ้นที่3กันนะคะ เนี่ยอย่าเผลอแลกนะคะ เราจะได้หนูเอื้อย original ทันทีนะ <laughs> ทีนี้เราจะเอาตัวใหม่เนาะ ก็ไปสุ่มต่อกันนะคะ จะได้ไหมน้องนะ จะได้ไหมน้อง ขายมาแล้วนะ ขายคลังมาแล้วนะคะ รออยู่นะ เฮ้ย อะไรเนี่ย มาหน่อยดี โอ้โห อะไรเนี่ย กางเกงล้วนอ่ะ มันก็เกินไปนะคะ โอ้ เริ่มเกินแล้วแหละเพื่อนๆนะมาบ้านเนี่ย อ้าว มาแล้วนะคะ เสื้อนะคะ มาละนะ เหลืออีก3ชิ้นเท่านั้นเองนะคะ กับ 3,000 นะคะ อ้าว A บวก3มาช่วงหลังแฮะ ต้องการเสื้อนะคะ เสื้อ A1 เท่านั้น อ้าว มาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เหลืออีก2ชิ้นนะคะ ถ้าเราเหลือสักชิ้นหนึ่งค่อยไปดูแพ็คฟรีนะคะ หวังว่าแพ็คฟรีจะมาสักอัน อ้าว มารัวเพื่อนๆ อะไรเนี่ยนะคะ เฮ้ย มันเป็นไปได้นะคะ มารัว เฮ้ย ไม่ถึงหมื่นนะเนี่ย เฮ้ย ทรงดีนะ ขออีกสักแพ็คหนึ่งนะคะ แล้วก็จะไปดูที่แพ็คฟรีแล้วกันนะคะ พักก่อนนะคะ ทีนี้นะ เอ็นไว้ว่าเราเนี่ยควรจะกดแบบไหนดีนะคะ เพราะกดรับทีเดียวมันไม่ค่อยมานะคะ กดทีละอันก็เมื่อยไปนิดนึงนะ ลุ้นๆไปทีละอันแล้วกันนะคะ อ้าวกางเกง A1 ที่ประดับผมนะคะ A บวก2 A1 อะเอ้ยกางเกง1อะ เฮ้ยมันหลอกอ่ะ เฮ้ยเสื้อหนึ่งมาหน่อย เมื่อกี้มารัวนะคะสวยเลยนะเอาจริงๆ พันเมื่อกี้ได้2ชิ้นเลยนะ เอาเรื่องนะคะ โอ้โหเห็นหนึ่งมาแล้วอยากให้เป็นเสื้อนะคะ ไม่มา เสื้อหนึ่งโอ้โหเสื้อสอง เสื้อหนึ่งโอ้โห ใกล้หมดละใกล้หมดเอากดผิด เสื้อสองนะคะ กางเกงสอง กางเกงหนึ่งเอาไม่ใช่ กางเกงสอง กางเกงสอง กางเกงสองอีกนะคะ กางเกงสองอ่ะหมดแล้วอ่ะเหลือ1แพ็คนะคะหวังว่าจะเป็น เสื้อหนึ่งนะคะโอ้โหกางเกงสองเนี่ยอ่ะเหลือ2,200นะคะกับ S สุดท้ายที่เราต้องหานะคะก็ ตอนนี้นะ เหลือแค่ S เดียวเท่านั้นนะคะส่วน A บวก3นั้นเราได้มา3ชิ้นแล้วนะคะไม่น่าเป็นห่วงนะคะ มาเลยได้ปะ เฮ้ยกางเกงล้นแล้ว ไม่เอาแล้วนะ ถ้ามันไม่ออกก็ไม่ออกยาวเลยนะคะแต่ถ้ามันออกมันก็รัวๆเลยอะ โอ้โห A บวก1ไง อ้าว เรียบร้อยนะคะตอนนี้นะปิดแล้วนะคะเหลืออยู่ 1,400 นะคะก็เท่ากับว่าเราปิดไป 10,400 นะคะก็ประมาณ 10,000 นะคะอย่าแลกผิดละกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนตอนนี้ไทยน้อยก็ เดี๋ยวก็คงแลกเป็นตัวนี้แหละนะคะก็เป็น ID ในร้านนี่แหละนะคะก็ ใครหายดีก็ไปดูได้นะคะในเพจ Envine เองนะคะตัวไหนมีเพจก็จะจับมาสุ่มเนี่ยแหละนะแล้วก็ได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะตัวไหน มีเพชรก็จับมาค่ะจะไม่ซ้ำกันมากมายนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะใครที่ปิดแล้วก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะว่าใส่ จี้เซตไหนยังไงนะคะ แล้วก็ใครปิดเท่าไหร่ก็มาพิมพ์บอกกันได้นะคะว่าเกลือมากเกลือน้อยแต่ยังโชคดีนะคะที่ปิดไม่แพงมากนะคะอยู่ในงบประมาณไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มไม่ต้องไปรวมนะคะ เดี๋ยวไว้ขอไปดู กิจกรรมการรวมนิดนึงนะคะ ก็จะเอาเป็น A นะคะ รวมจะได้ A บวก 1 2 3 นะคะ หรือว่าได้เป็นตัว S เลยใช่ไหม แต่ถ้าเรารวม A บวกนะคะ ก็จะได้เป็นตัวละครเลยนะคะ ได้ดีที่สุดก็จะเป็นตัวเจ้าตัวของน้องเลยนะคะ Evo เอื้อยนะ ก็จะมีอะไรเนี่ย Dark K ที่ Queen Scarlet นะคะ Guardian Lucia Golden Maya อารอนนะคะ เนวาน่า อะไรอีกอะเนี่ย มองไม่ทันนะคะ แล้วก็นั่นแหละนะคะ ตัวไก่ต่างๆนานา อันนี้ก็หลุยนะคะ เกลด้า ไปรษณีย์หรือบังนะคะ เนวาน่า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะ เพื่อนๆ ไปละ บ๊ายบาย ลงช้าแต่ก็ลงนะนะคะ อย่าเพิ่งว่าเป็นช่องรางนะ ไปละ บ๊ายบาย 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 อ่ะ ดู ID กันได้นะคะ แถวนี้เลย เยอะแยะมากมายนะคะ ระวังตัวปลอมกันด้วยนะคะ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ บ๊ายบาย